ในศึกลาลิก้าสเปนคืนนี้ณสนามเอสตาดิโอโอลิมปิก อย่าให้รายชื่อนักเตะบาดเจ็บของบาร์ซ่ามาหลอกตานะครับ เพราะเบื้องหลังนั้นมีอาถรรพ์ที่น่ากลัวกว่าซ่อนอยู่สำหรับทีมเยือน เป็นการพบกันระหว่าง ยักษ์ใหญ่ที่กำลังบาดเจ็บบาร์เซโลนาและนักสู้ผู้สิ้นหวังเรอัลโซเซียดัดที่ฟอร์มกำลังดิ่งลงเหว ฝั่งเจ้าบ้านบาร์ซ่า พวกเขากำลังเจอกับวิกฤตผู้เล่นบาดเจ็บจริงครับ การขาดทั้งผู้รักษาประตูมือหนึ่ง กาบี้หัวใจในแดนกลาง และราฟินญาปีกตัวจี๊ดทำให้ทีมเสียสมดุลไปมาก แต่สถิติมันฟ้องครับ พวกเขาชนะโซเซดัดในบ้านตัวเองมาแล้ว 26 จาก 27 นัดหลังสุดในลีก นี่คือสถิติที่น่าเหลือเชื่อ และเป็นเหมือนกำแพงทางจิตใจที่สูงใหญ่มาก ตัดภาพมาที่โซเซียดัด พวกเขาคือเครื่องจักรที่เครื่องพังครับ แม้สภาพทีมจะเกือบสมบูรณ์ แต่ฟอร์มการเล่นสวนทางอย่างสิ้นเชิง ชนะแค่นัดเดียวจาก 6 เกมล่าสุด และที่แย่ไปกว่านั้นคือ สถิติเกมเยือนที่แพ้ 5 จาก 6 นัดหลังสุด แถมยิงประตูแทบไม่ได้เลย การที่โซเซดัดที่ฟอร์มตกต่ำสุดขีด ต้องมาเยือนสนามที่พวกเขาแพ้แทบจะทุกครั้ง คือสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดครับ ความได้เปรียบเรื่องสภาพทีมอาจไม่มีความหมาย เมื่อต้องเจอกับแรงกดดันทางจิตวิทยาและประวัติศาสตร์ที่เลวร้ายขนาดนี้ คุณภาพที่เหลืออยู่ของบาร์ซ่าอย่างเลวันดอฟสกี้ และการกลับมาของลามีนยามาลก็มากเกินพอที่จะเล่นงานทีมที่กำลังเสียความมั่นใจ ฟันธง บาร์เซโลนาไม่ได้มาเพื่อแค่ 3 แต้มครับ แต่พวกเขามาเพื่อตอกย้ำความเป็นเจ้าบ้าน เตรียมดูยักษ์ใหญ่แม้จะบาดเจ็บ แต่ยังคงเดินหน้าไล่ล่าแชมป์ต่อไป สกอร์ที่คาด บาร์เซโลนาเปิดบ้านถล่ม 3-0 ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ก่อนจะจากกันไปมาทายผลกันสนุกๆดีกว่า เพื่อนๆคิดว่าระหว่าง 2 ทีมนี้ ใครจะชนะ แล้วสกอร์จะจบที่เท่าไหร่ คอมเมนต์ทายกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ